ต่างหาก
วันหนึ่งเอ่อพี่เลี้ยงที่บ้าน
ฮะ
ชอบมากบอกว่าเออคุณนายวันนี้พาไปดูหน่อยยิ่งยงมาเล่นที่อำเภอแม่ทา
จ้ะ อืม อืมอืม ค่ะอืม
เออเราบอกโอ๊ยไม่ไปหรอก
อืม
ไม่ชอบ
เออไม่เอาไม่เอา
ไปเหอะคุณนายเพราะไม่มีรถเพราะเราอยู่ลำพูนแม่ทากับลำพูนห่างกันสิบสามกิโล
จ้ะ ค่ะอืม
เราก็เลยอ่ะไปก็ได้เขาร้องเพลงหนึ่งออกมากลับนะเพราะฉันจะไปทำงาน
อืม อ่า ค่ะ
วันนั้นเราก็ไม่ได้แต่งตัวนะเพราะเราคิดว่าแค่ไปส่ง
อืม จ้ะ
แล้วก็นั่งดูแป๊บหนึ่งแล้วกลับพอเพลงเขาประกาศว่ายิ่งยงจะออก
จ้ะจ้ะ อืมอืม
เราก็ดูวิเสียงออกมาลอยเพราะมาก
เออเออ
อุ้ยไหนวะ
เออ เออ
ขอบคุณครับแฟนที่ยังหนาแน่นขอให้ชม
ยังไม่ออก
ยังไม่เอายังไม่ออก
ยัง
เพราะเสียงต้องมาก่อนเวลาแบบว่าเว่ลาแบบเพลงลูกทุ่งอืม
ใช ยังไม่ออกก็รอเออชะเง้อ
มาผมมาแล้วนะแฟนจ้าแฟนจ้าอยู่
no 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 ไม่ใช่เพลงนี้อันนี้จำอยู่ในสมอง
เพลงอะไรแม่ตอนนั้นร้องเพลงอะไร
คุณโปรดฟังผมบ้างนะแฟน จริงไหมจริงไหม
ออกมาเป็นออกมา
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยยังจำไม่ได้
เป็นเพลงนี้เลย
เออ
เลยทุกอย่าง
อืม
จำได้
คือเขาอะเอ้ยทำไมมันไม่เหมือนในทีวีเลยวะทำไมมันน่ารักทำไมมันน่ารักอย่างนี้
อืม แม่พี่ยิ่งยงเขาน่ารักยังไงกับเราบ้าง
ก็น่ารักรักเรามาตลอดจนปัจจุบันจริงๆไม่เปลี่ยนนะมีแต่เพิ่มอ่า
อืม ค่ะ อ่าอืม
มีแต่เพิ่มความดี
พูดดีมากเลย
เฮ้ย ทำงี้ได้ไงทำงี้ได้ไงทำงี้ได้
เขาเรียกว่าอะไรล่ะเสมอต้นเสมอปลาย
จ้ะอืม
ครับ
นะคะไม่เคยทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจ
จ้ะอืม
หาเงินเก่ง
โอ้ไอ้นี่แหละตัวสำคัญ
ใช่ ตอนนั้นเราเห็นเขาเรารู้เลยไหมคนนี้ยิ่งยงยอดบัวงาม
ไม่รู้ไม่รู้
อ๋อไม่รู้อืม
ไม่ตอนแรกเราคิดว่ายิ่งยงคืออีกคนนึงเพราะว่าตอนนั้นเป็นพี่พมร
คือผู้จัดการพี่พมร
หน้าตาเขาคล้ายๆกันแต่เราไม่ชอบเลย
อ๋อฮะฮะอืม ไม่ชอบผู้จัดการเขาหรือไม่ชอบเขา
ไม่ชอบ ไม่ชอบหน้าผู้จัดการคือเราไม่ชอบอะไม่ชอบ
ค่ะ อืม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 
แล้วเพราะแต่เราคิดเสมอว่าคนนี้คือยิ่งยง
อ๋อ ก็เลยผ่านไปว่าคิดว่าเอ้ยฉันไม่ชอบเลยยิ่งยงยอดบัวงาม
ใช่เปิดทีวีมาตีสามตีสี่ไอ้นี่โผล่
จ้ะ อืม อืม เอารองเท้าแตะตีทีวีเลยไม่ชอบคนนี้
ไม่ก็ทนดู
อ๋อ
เพราะเราเราชอบเสียง
ชอบเสียง
อ๋อชอบเสียงชอบเสียงเราก็ฟังเพลงเขามาอะไรมาแต่ว่าเราไม่เห็นว่าเป็นเขาแล้วเรารู้ได้ยัง่ไงวันไหนที่เรารู้ว่าคนนี้ต่างหาก
อ่า ใช่ฟังแต่เพลง ใช วันหนึ่งเอ่อพี่เลี้ยงที่บ้าน
ฮะ
ชอบมากบอกว่าเออคุณนายวันนี้พาไปดูหน่อยยิ่งยงมาเล่นที่อำเภอแม่ทา
จ้ะ อืม อืมอืม ค่ะอืม
เออเราบอกโอ๊ยไม่ไปหรอก
อืม
ไม่ชอบ
เออไม่เอาไม่เอา
ไปเหอะคุณนายเพราะไม่มีรถเพราะเราอยู่ลำพูนแม่ทากับลำพูนห่างกันสิบสามกิโล
จ้ะ ค่ะอืม
เราก็เลยอ่ะไปก็ได้เขาร้องเพลงหนึ่งออกมากลับนะเพราะฉันจะไปทำงาน
อืม อ่า ค่ะ
วันนั้นเราก็ไม่ได้แต่งตัวนะเพราะเราคิดว่าแค่ไปส่ง
อืม จ้ะ
แล้วก็นั่งดูแป๊บหนึ่งแล้วกลับพอเพลงเขาประกาศว่ายิ่งยงจะออก
จ้ะจ้ะ อืมอืม
เราก็ดูวิเสียงออกมาลอยเพราะมาก
เออเออ
อุ้ยไหนวะ
เออ เอ
ขอบคุณครับแฟนที่ยังหนาแน่นขอให้ชม
ยังไม่ออก
ยังไม่เอายังไม่ออก
ยัง
เพราะเสียงต้องมาก่อนเวลาแบบว่าเว่ลาแบบเพลงลูกทุ่ง
ใช ยังไม่ออกก็รอ เออชะเง้อ
มาผมมาแล้วนะแฟนจ้าแฟนจ้าอยู่เมือง
no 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 ไม่ใช่เพลงนี้ อันนี้จำอยู่ในสมอง
เพลงอะไรแม่ตอนนั้นร้องเพลงอะไร
คุณโปรดฟังผมบ้างนะแฟน จริงไหมจริงไหม
ออกมาเป็นออกมา
ใช่ใช่ใช่
นี่ยังจำไม่ได้
เป็นเพลงนี้เลย
เออ
เลยทุกอย่าง
อืม
จำได้
คือเขาอะเอ้ยทำไมมันไม่เหมือนในทีวีเลยวะทำไมมันน่ารักทำไมมันน่ารักอย่างนี้
อืม
มันน่ารักตรงนี้มันเล่น มันคล่องมันอะไรไปหมด
อืม
ดูลูกน้องแบบป้าคุณนายเขาเก่งใจกลับเถอะไม่เป็นไรเดี๋ยวอยู่ดูจนจบ
จ้ะ อืม
เราเอง
เราก็ไม่ธรรมดา
แค่เห็นปุ๊บชอบปั๊บ
เห็นไหมพี่ยงเห็นไหมเห็นแม่ทิพย์อยู่ไหมเห็นเห
เห็นเห็น
เห็นพนักงาน
รออืม
เขานั่งอยู่ข้างหน้า
สุด
อ๋อนั่งหน้าสุดอืม
แล้วก็ ใส่เสื้อ
อืม คอกระเช้าเอ
คอกระเช้านั่งดูแบบว่า
จ้ะ
อ
เหมือนเหมือน
เสื้อคอกระเช้า
เหมือน
ไม่ได้แต่งตัวนะเหมือน
เล็กไม่ไม่
สาวๆ
แต่งตู้
ไม่
บ้านๆอะไรเงี้
เฉยๆ
เป็นชาว
ยแต่
อืม
บ้าน
จ้ะอืม
ดูดูดูมีออร่ามีอองใสอะไรเงี้ยดูสวย
ค่ะอืมแล้วได้เริ่มคุยกันตอนไหนแม่
เราเราถามเด็กรับรถว่ารถยิ่งยงจอดตรงไหน
อ่า
ไม่ธรรมดา
เราอ่ะไม่ธรรมดาเราอ่ะไม่ธรรมดา
ไม่ต้องมาพูดว่าสงวนท่าที
เราอ่ะไม่ธรรมดาเออจอดตรงไหนปุ๊บ
เขาจบปุ๊บเขารีบเพราะเขามีวง
เออเออต้องไปต่อ
ต้องไปเล่นต่อที่ลำปาง
จ้ะ
เราก็รีบเลยเพราะเฮ้ยเรายังยังยังเรากลับมาที่รถปุ๊บเจอเขาพี่คะ
พี่ขาเลยพี่ขาเลย
ไปเล่นที่ไหนอ่าเขาบอกเดี๋ยวผมจะไปเล่นที่ลำปางเดี๋ยวตามไปค่ะ
อืม อ่า
อาตามจริงๆ
อืม
ก็กำลังแต่มันเหนือกว่าเรา
ทำไมทำไม
เดี๋ยวผมให้ลูกน้องมานั่งด้วยนะคะ
เอา
จะได้ไม่หลงทาง
สรุปแล้วใครใช้ย่อยกว่ากัน
เขาคงจะรัก
สูสี
จะได้ไม่หลงทางไอ้ลูกน้องก็แบบอุ้ยชงดื่มหัวหน้าดีอย่างนั้นอย่างงี้
สูสี อืม อืม อืม
สักพักหนึ่งมีโทรศัพท์มาจากเขาโทรเขาหาลูกน้องว่าวงไม่ได้เล่นเพราะวันนั้นมีกีฬา
อ่า เอา อ่าเอา
ก็เลยไม่ได้เล่นเดี๋ยวไปเชิญเขาไปกินข้าวไปกินข้าวเขาบอกไปเหอะหัวหน้าอุตส่าห์ชวนทั้งทีอย่างนั้นอย่างนี้
ไปไหนต่อไปที่ เออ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 จ้ะ
โอ้ยเราเนี่ยเป็นคนที่แบบไม่ค่อยชอบกินข้าวกับผู้ชาย
เออไม่เอาไม่เอาเราก็เลยไม่ไปหรอกคืนนั้นเราก็เลยไม่ไป
ไป
อ่ะกูอ่ะกูว่าแล้วกูว่ากูว่าแล้วอืม
ไป